นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษในการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาหลักสูตรกระบวนการจัดการเรียนรู้การวัดและประเมินผลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ที่ห้องประชุมเพชรน้ำหนึ่งชั้นหกอาคารส่งเสริมอาชีพชุมชนสำนักงานเทศบาลนครแม่สอดว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดได้รับเกียรติเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษในการจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาหลักสูตรกระบวนการจัดการเรียนรู้การวัดและประเมินผลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายธนาวัฒน์คำราชศึกษาธิการจังหวัดตากเป็นประธานจัดการอบรมและมีนายจิรัตน์รัตน์ห่วงศึกษานิเทศชำนาญการเป็นผู้กล่าวรายงาน และมีศึกษานิเทศเลขานุการนายกสมาชิกสภาเทศบาลผู้อำนวยการกองการศึกษาและตัวแทนคณะครูจากสถานศึกษาโรงเรียนเอกชนในพื้นที่จังหวัดตากเข้าร่วมรับการอบรม การจัดประชุมอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาหลักสูตรกระบวนการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลโรงเรียนเอกชนครั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนสำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการจัดสรรงบประมาณให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดตากจัดประชุมอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาหลักสูตรกระบวนการจัดการเรียนรู้การวัดและประเมินผลให้กับผู้บริหารและครูฝ่ายวิชาการโรงเรียนเอกชนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือผู้บริหารโรงเรียนหนึ่งคนครูฝ่ายวิชาการโรงเรียนหนึ่งคนจำนวน ยี่สิบสอง โรงเรียนรวมทั้งสิ้น สี่สิบสี่ คนโดยมีวัตถุประสงค์ของการจัดประชุมอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาหลักสูตรกระบวนการจัดการเรียนรู้การวัดและประเมินผลเพื่อพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษากระบวนการเรียนการสอนการวัดและประเมินผลให้มีคุณภาพสามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตามศักยภาพของผู้เรียนเพื่อให้ผู้บริหารและครูโรงเรียนเอกชนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนางานด้านวิชาการของโรงเรียนสามารถนำไปปฏิบัติงานในโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพและเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักสูตรสถานศึกษากระบวนการเรียนการสอนการวัดและประเมินผลภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า